กันส่งเคลลี่อะแม่
ครับสวัสดีครับครับมาติดตามนะครับช่องเรานะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับตอนนี้นะครับ ที่ คิดไว้นะครับต้นดอกกระเจียวนะครับตอนนี้ก็ได้สั่งนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มาแล้วนี่ครับมาแล้ว
แบ่งกัน
ทั้งหมดนี้ห้ากิโลนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์นะครับดอกกระเจียวนะครับเป็นหัว ลักษณะอย่างนี้แหละครับนี่ <laughs> จะเอามาปลูกนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นถุงเลย มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ พร้อมปลูกนะครับสถานที่ นี่นะครับ พันดอกกระเจียวนะครับ เราก็จะมาลงปลูกตรงนี้นะครับเห็นไหมครับรดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอา ตะข่ายนะครับมาขังไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไก่เข้าไปเขี่ยนะครับ นี่นะครับเราก็รดน้ำไว้ ดินชุ่มนะครับ ส่วนด้านบนก็จะปลูกผักที่เป็นเครือนะครับ ที่เป็นเครือ อ่าด้านล่างก็จะปลูกเป็นดอกกระเจียวนะครับ ก็จะปลูกเป็นร่องๆนะครับจะทำเป็นร่องนะครับปลูกนะครับ อ่า ทำเล่นๆนะครับเพื่อ เพื่อได้กินเนาะ ไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ก็สั่งนะครับสั่งมาแล้วพัน พันของเอ่อ ต้นดอกกระเจียวนะครับ ก็จะเอามาปลูก นะครับก็จะขุดดินแล้วก็ จะให้ดินมันชุ่มนะครับ เพื่อที่จะให้ เกิดนะครับแล้วก็ปลูกนะครับ ทำเล่นทำดูเนาะเผื่อว่านะครับ เอฟ ซี บางท่านก็เห็นแล้วก็โอ้ชื่นชมนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ บอกชอบนะครับชอบแบบอยู่แบบพอเพียงนะครับ อ่าพอผมทำเสร็จนะครับก็มี หลายคนนะครับที่อยากได้นะครับก็ คงจะไปหาไม้ไผ่นะครับมาทำต่อ นะครับเพราะว่าคนก็ เห็นแล้วก็บอกว่าเออมันก็ดูดีนะครับ เราด้านบนเราก็ปลูกผักด้านล่างเราก็ปลูกผัก ถ้าเราเลี้ยงกบก็ยังได้นะครับเลี้ยงกบอยู่ด้านล่างปลูกผักอยู่ด้านบน แต่มันจะต้อง มีความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับบางทีน้ำอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็อาจจะ ไม่แน่นะครับบางทีอาจจะมีขึ้นอีกโดมหนึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบด้านล่างนะครับ เราก็จะปลูกผักด้านข้าง คิดไว้นะครับคิดไว้ถ้านานๆ ก็จะทำให้ด้านบนเนี่ยจะปลูกผักที่เป็นเครือให้เป็นร่ม ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงกบนะครับ ก็จะขุดเป็นบ่อเล็กๆนะครับแล้วก็ เปิดน้ำนะครับ ปล่อยนะครับเวลาเราจะ อยากปลา มันมีหลายอย่างที่จะต้องเลี้ยงที่คิดไว้นะครับก็อาจจะเป็นพวกหอยขม พวกนี้นะครับหอยขม ก็คือเราต้องดูจากน้ำก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมคิดไว้หลายอย่างนะครับคือทำคิดไปแล้วก็ ทำไปนะครับผมจะทำทุกอย่างที่กินได้ นะครับ คือต่อไปนะครับเราไม่ต้องซื้อ นะครับเราข้างบนเราก็ปลูกผัก ที่เป็นเครือขึ้นไปให้เป็นร่ม ส่วนด้านล่างนะครับเราก็ปลูกเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ นะครับ คิดว่าจะปลูกในกระถางดีหรือว่าจะปลูกกับพื้นดินนะครับตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับ
เรามีแบบพื้นที่ที่เหมาะอันนี้กูเรียกละ
ครับ ตอนนี้ลงแล้วนะครับ ดอกกระเจียวนะครับ จากอำเภอเทพสถิตใช่ไหมนี่ ชัยภูมิ ครับ ได้หัวมานะครับ เป็นกระเจียวหวานนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังจะ ลงมือนะครับ ปลูก เป็นหัวครับ จะจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับวันข้างหน้าว่าจะรอดหรือไม่รอดต้องดูเอาอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ก็ใส่ เอ่อ ขี้งัวพี่น้องขี้งัวนะครับนี่ ผัก ปลอดสารพิษนะครับ ของป่า ของธรรมชาติแต่เอามาสร้างเอง ตัวตัวตัวประกาศได้บนกี่ ตอนนี้นะครับ กำลังเริ่ม นะครับที่จะ ดอกกระเจียว นะครับเป็นหัวเลยนะครับ เนี่ยข้างบนก็ปลูกผักข้างล่างก็ปลูกผัก ลงแล้วนะครับกระเจียวกระเจียวหวาน ในป่ามันเกิดยาก ต้องย้ายจากในป่ามาไว้ที่บ้าน ครับ มาช่วยกัน ลงดอกกระเจียว ผักกระเจียว ลองดูครับทำดู ว่า ของที่มันเกิดในธรรมชาติแต่เราย้าย ให้มาอยู่ที่บ้านนี่มันจะเกิดเหมือนที่มันเกิดจากธรรมชาติไหม นะครับ
สวยกว่า
ใส่
จ้ะ ตะไว้
จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ทีนี้เราปลูกของงามงาม เราต้องไปปลูกให้คนอื่นบ้าง อะไร ทีนี้เราปลูกของงามงาม ตัดตะวันแม่องค์จะสามถึง เออเอาแม่ตู้ให้จอกแม่เขาแม่ว่า จับหน้านาจับแม่บอก
นี่อันนี้จะเจ้ามันเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเก่าอันอ่อน
เจ้าขาด อันเจนจอกจี้
แล้วแกก็เนี่ยที่พักนอก